รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันเวลาไม่มีวันหยุด อาจจะฉุดเรี่ยวแรงก้าวไป แต่การเดินทางไม่เคยสิ้นสุด คนที่หยุดก็คงไม่เข้าใจ ลองไปดูกันสักครั้ง โลกใบเดิมมีความหลัง ออกเดินทางกันอีกครั้งมากกว่าเที่ยว ฮ่าฮ่าฮ่า มากกว่าเที่ยวฮ่าฮ่าฮ่า มากกว่าเที่ยว
สนับสนุนโดย Dream Destination Tour สายการบินเอมิเรตส์ ท่านผู้ชมครับวันนี้มากกว่าเที่ยวมาเที่ยวทางเรือ
ครับผม
อยากจะเที่ยวทางเรือจริงๆอยากย้อนยุคไปสมัยนู่นเลยฮะไวกิ้งโอ้โหนี่เราเห็นภาพหัวเรือนี่จำได้แม่นเลยและที่สำคัญต้องมีคุณโต๊ดฮะเพราะว่า
ใช่ ไวกิ้งครับผม ใช่
เรียกว่าดูข้อมูลมาอย่างละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของไวกิ้ง
<laughs> ครับ ครับผม
อันนี้คือพิพิธภัณฑ์ไวกิ้งใน
oslo ครับผม
oslo ของนอร์เวย์นะครับ
ใช่ครับ
พอมานอร์เวย์แล้วต้องพูดถึงไวกิ้งให้ได้
ใช่ครับ
เป็นไงฮะ
ก็ คือเป็นความภาคภูมิใจของ
อ่า
ชาวนอร์เวย์
อ่า
นะครับว่าเขาเนี่ยมีบรรพบุรุษนะครับที่ช่วงหนึ่งเนี่ยนะครับเอ่อเจริญรุ่งเรืองมากประมาณศตวรรษที่แปดจนถึงสิบเอ็ด
ครับ อืม ครับ อืม
นะครับเป็นช่วงที่ไวกิ้งเขารุ่งเรือง
เอาเลยเราเห็นเรือลักษณะนี้เอกลักษณ์ของไวกิ้งโดยเฉพาะมันใหญ่โตมากเรือนี้เก่าแก่ขนาดไหนเนี่ย
นะครับ แน่นอนใช่ ก็จริงๆแล้วนะครับ
ครับ
นักโบราณคดีของนอร์เวย์เนี่ยเขาบอกว่าเรือที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งเนี้ย
อ่า
ทั้งมีสามลำนะครับพี่ชิป
สามลำอืมอืมอืม
ทั้งสามลำเนี่ย
ครับ
อายุพันกว่าปี
พันกว่าปี
ครับผม
ขุดพบนานหรือยังล่ะ
ใช่ แต่ถ้าขุดพบเนี่ยประมาณร้อยกว่าปี
ครับ ร้อยกว่าปีนะ
นะครับก็อยู่ที่สามลำนี้ก็ขุดพบไม่พร้อมกัน
อ๋อ ขุดพบสภาพอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่ครับพี่ชิป
เพศดูไม่ได้แล้วใช่ไหม
ก็ <laughs> จริงๆก็คือมันเป็นส่วนๆแยกออกไป
<laughs> ครับ อ่า
นะครับครับ
ซากเรือนี้ก็พบที่พยศ บางจุดเองใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
มันจมยังไงฮะมันจมน้ำแข็งทับไว้หรือยังไง
บริเวณริมริมฟอยอร์ดจมอยู่กับในในดิน
อ๋อ อ่า
ในดินนะครับเขาไปขุดในช่วงของหน้าร้อน
ครับเห็นว่ามันมีการขุดพบในสมัยนั้นมีค้นพบเครื่องเศษกระดูกของคน
ของคนอยู่บนเรือ
คนใหญ่คนโตด้วยนะชาวไวกิ้ง
ใช่ครับก็น่าจะเป็นหัว
ครับ
ผู้นำ
ครับ
นะครับหรือว่าพวกราชนิกูลนะครับเพราะว่าพบโครงกระดูกเนี่ยทั้งหญิงและชายเลย
อ่า ครับ แต่ว่าอ่านจากประวัติที่เขาบอก คาดว่าในสมัยนั้นอาจจะมีพวกเพชรจินดานะแต่ว่าเนื่องจากขาดการดูแลแล้วก็อย่างหนึ่งใครเจอก่อนก็เอาไปก่อนเลย
ใช่ครับ เอาไปก่อนแล้ว
ก็เลยไม่เหลือเลย
<laughs> ครับเขาจะไม่เขาจะมาสนใจไม้ทำไมใช่ไหมครับพี่ชิปเขาเอานินจินดาไปแล้ว
นะฮะ ใช่เพราะว่าในนี้ก็มีแสดงเครื่องของเครื่องใช้ต่างๆนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็จะไปอยู่ที่เด่นๆคือสามลำที่นี่
สามลำครับ
นะครับลำนี้รู้สึกจะโดดเด่นที่สุดนะ
ครับคือเป็นลำที่ใหญ่ที่สุดแล้วค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ที่สุด
ครับ อ่าบางลำก็บอกว่าพบศพของผู้หญิงด้วย
ครับ
นะฮะ
คืออย่างกับลำนี้นะครับชื่อว่าอุสเบิร์ก
ครับ อ๋ออุสเบิร์ก
ครับประมาณสามสิบฝีพาย
ครับ อ่า
สันนิษฐานว่าเป็นเรือที่
ครับ
กลุ่มชนชาวไวกิ้งครับ
อ๋อ
ใช้นะครับ
ครับ
เพื่อทำการเดินทางไกลๆนะครับแล้วก็ออกปล้นสะดม
อ๋อ อ๋อครับ
อ่านะครับ
มันมีชื่อเรืออุสเบิร์กตรงนี้นะฮะ
ครับอุสเบิร์กครับผม
เรือนั้นชื่อจูนใช่ไหม
ทูนทูน
จูน จูนรู้สึกจะเป็นเรือที่ซากอ๋อ
<laughs> ลำ
เรียกว่าแย่ที่สุด
ทูนนี้ที่ดูสภาพเป็นแบบนี้เพราะตอนไปเจอครับ
ครับ ครับ
รถแทรกเตอร์ครับเขากำลังขุดดินอยู่
เหรอ
นะครับเจอด้วยความบังเอิญนะครับ
อ๋อบังเอิญ
แล้วก็ขุดผ่าก็ไปลงกลางลำพอดี
โอ
นะครั้บก็เลย
ครับ
สภาพค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสมบูรณ์แต่ที่โชว์นี่คือของเก่าทั้งนั้นเลย
อ่า ของเก่าเท่านั้นนะฮะของแท้ดั้งเดิม
นะครับบางคนสงสัยว่าอุ้ย
ครับ
ไม้ที่บอกว่าเรือเป็นพันปี
อ่า
สภาพมันจะ
อย่างนี้จะเหรอ
ไม้มันจะอยู่ได้เชียวเหรอปลวกเปิกไม่กินอะไรเหรอเขาใช้ไม้โอ๊ก
ของจริง อ่าความเย็นช่วยช่วยได้ไม้โอ๊กนะ
ใช้ไม้โอ๊ก
อันนั้นเรืออีกอย่างนึงเขาค่อนข้างสมบูรณ์อันนั้นสวยงาม
อันนั้นอุสเบิร์ก
อุสเบิร์ก
อุสเบิร์กอุสเบิร์กที่ดูสมบูรณ์มากเพราะว่า
อ่า อ๋อ
เอ่อเป็นเรือตอนที่เขาไปค้นพบอะครับพี่ชิป
ครับ
เขาเจอศพผู้หญิง
อ่า
อยู่ข้างบนเอ่ออยู่บนอยู่ตรงที่เรือด้วย
ในเรือ อ๋อ
แล้วไม่ใช่แค่ร่างเดียวนะครับเจอสองร่าง
ครับ สองร่างเลย
ครับเขา
ครับ
สันนิษฐานว่า
อืม
เป็นเรือที่ใช้ในการ ทำพิธีเกี่ยวกับศพของราชนิกูลชาวไวกิ้งนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวตรงนั้นจะมีมุมที่เรียกข้าวของเครื่องใช้
ครับ
โอ้นี่ฮะภาพ
หีบสมบัติอะไรอย่างเงี้ยครับอ่านะครับ
ภาพเก่าๆเลยนะฮะพยายามให้เห็นว่าสมัยตอนที่ขุดเจอเป็นอย่างนั้นแล้วก็ดีที่รักษาไว้
ใช่ ครับ
โอ้โหนี่เป็นหีบสมบัติแน่ๆเลย
หีบสมบัติครับ
ครับเป็นเหล็กนะฮะ
ครับ
โอ้ลวดลายก็เหมือนกับนักรบไวกิ้งที่เราดูหนังนะ
นักรบไวกิ้งใช่ครับใส่ชุดแบบโอ
อ่าผมเชื่อว่า คนไทยทุกคนเคยได้ยินไวกิ้งตั้งแต่เกิดเหมือนกันภาพยนตร์ก็เยอะ
<laughs> แน่นอนครับ
นะฮะนี่เป็นข้าวของเครื่องใช้สมัยนั้น
ครับ
โหน่าสนใจมากตรงที่ขุดพบเนี่ยซากดูไม่ได้เลยฮะดูไม่จืดจริงๆนะ
ใช่
โอ้โหพันกว่าปี
แล้วคิดคิดดูนะครับจากภาพเนี่ยมันมันแยกกันใช่ไหมครับพี่ชิป
ครับ อ่าอ่าอ่า
แล้วเขาค่อยๆเอามาต่อเอามาต่ออันนี้เป็นรองเท้านะฮะรองเท้า
โหนี่รองเท้า ของแท้ๆเลยนะครับเนี่ย
ครับ
โอ้โห ปฏิปต่อนะครับ เป็นท่อนไม้นะ
ครับ
นะฮะ piece of wood with runic โอมีการเรียกแกะสลักด้วยนะ inscription นะฮะ
แกะสลักครับ ลวดลายจะเห็นว่าลวดลายบางทีจะ
อืม
เป็นออกรูปแบบเหมือนงูนะครับแบบนี้
นี่นี่
นะครับนี่
อ๋อนี่เป็นหัวเรือป่ะ
ใช่ครับผมชาวไวกิ้งในสมัยก่อนเขาเชื่อว่าเวลาที่เขาล่องเรือไป ดินแดนที่เขาไม่รู้จักนะครับมันก็ต้องมีสิ่งที่ดีและไม่ดีนะครับ
อืมอืม อ๋อเอาละเราดูเรื่องของไวกิ้งมาเยอะสุดท้ายไวกิ้งเสื่อมถอยไปเพราะอะไร
ในประมาณช่วง
ครับ
ประประมาณศตวรรษที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดนะ
นะครับ เขาก็ไป
อิทธิพลมันเริ่มมาหายไป
ครับผมเขาก็ไปไล่ปล้นไป
ครับ อ๋อ
ทำการรบทำสงครามอะไรอยู่เนี่ยแหละครับ
ครับ
แล้วทีนี้เขาไปแพ้ที่อังกฤษ
อ่า
นะฮะเขาไปแพ้ที่อังกฤษนะครับ
อ่าฮะ ครับ
กองทัพที่ว่าเคยรุ่งเรืองเคยยิ่งใหญ่เนี่ยก็ค่อยๆเสื่อมอำนาจลง
อืม เสื่อมอำนาจลง
ครับผม
อ่าก็เป็นเรื่องของไวกิ้งซึ่งคนนอร์เวย์ภาคภูมิใจนะในฐานะคนที่เป็นนักรบนักเดินทางนักเดินเรือ
นะฮะ ใช่ครับ ครับ
เห็นก็บอกว่ามีการกล่าวอ้างว่าค้นพบอเมริกาก่อน
โคลัมบัส
โคลัมบัสอีก
ใช่ครับ
อันนี้ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์นอร์เวย์เขาเชื่องั้นเหรอ
ครับเพราะว่านักโบราณคดีของเขาอะครับ
ครับ
ไปพบหินชนิดหนึ่งหินควอตซ์
อืม เหรอ
ครับที่นิวฟาวด์แลนด์
อ่า ครับนิวฟาวด์แลนด์อ่า
นะครับ ซึ่งในสมัยก่อนนั้นนะครับหินชนิดนี้มีแค่ทางสแกนดิเนเวีย
ครับ อ๋อ
นะครับเขาเลยสันนิษฐานว่า บรรพบุรุษของเขาเนี่ย
อืม
ไปเจอดินแดนที่เป็นทวีปอเมริกาครับหรือประเทศ
อ๋อนิวฟาวด์แลนด์เนาะ
อเมริกาณปัจจุบันเนี่ย ก่อนโคลัมบัส
โอ้
นะครับ
นี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจของ
ใช่ ใช่ครับแต่เขาอาจจะโปรโมทไม่เก่งเท่าโคลัมบัสนะพี่ชิป <laughs> ครับผม
ก็ว่ากันไปหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับนี่เป็นเรื่องราวในพิพิธภัณฑ์ไวกิ้งที่ oslo นอร์เวย์ครับ
ลองไปดูกันสักครั้ง โลกใบเดิมมีความหลัง ออกเดินทางกันอีกครั้งมากกว่าเที่ยว มากกว่าเที่ยว มากกว่าเที่ยว
Dream Destination Tour นำท่านชมฟุตบอลคอนเฟเดเรชั่นคัพระหว่างทีมชาติรัสเซียพบทีมชาติโปรตุเกสในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พาทุกท่านสัมผัสประเทศรัสเซีย มอสโก พระราชวังเครมลิน จัตุรัสแดง ชมละครสัตว์อันเลื่องชื่อ ทั้งหมดนี้ในราคาเพียง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สนใจติดต่อสอบถาม Dream Destination Tour ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด ถึง ห้า เก้า
ลองไปดูกันสักครั้ง โลกใบเดิมมีความหลัง ออกเดินทางกันอีกครั้งมากกว่าเที่ยว มากกว่าเที่ยว มากกว่าเที่ยว Oh.
สนับสนุนโดย Dream Destinations Tour สายการบินเอมิเรตส์ ท่านผู้ชมครับวันนี้ต้องบอกว่ามาเร็วไปเร็วเค็มเร็วหน่อย
ครับ เพราะอะไรพี่ชิป
<laughs> เพราะอากาศมันจะหนาวเนี่ยอาจจะแช่แช่แข็งก็ได้
โอ้ โห ครับ
นะครับวันนี้โอ้โหมา
ครับ
หนาวเยือก
ใช่ครับ
แต่ตอนมานอร์เวย์ครั้งนี้สะใจที่สุดสำหรับคน
ลบสอง
ใช่
ที่ชอบอ่าพวกหิมะนะฮะ
ครับ
ครับผม
เพราะว่าผมเองก็พูดไม่ค่อยได้แล้วแข็งแข็งมาก
เราเราอยู่บนเนินเขาด้วย
อ่า
ตรงนี้เป็นเมืองเมืองหนึ่งนะฮะชื่อเมืองเอ่อ
ครับ
holmenkollen
holmenkollen
ใช่ ชื่อเมืองนะฮะอ่าชื่อเอ่อซึ่ง
อ่าชื่อเมืองอะไร ไม่ใช่ oslo นะ
ถือว่าเป็น ไม่ใช่ฮะ อยู่เป็นเอา
อ๋อ
ติดกับ oslo
ง่ายว่าติดกับ oslo ติดกับเมืองหลวงขึ้นมาหน่อย
อ๋อเป็นแหล่งสกีซึ่งขึ้นชื่อลือชาเห็นว่าเคยเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกปี
ครับผม
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง
ใช่เออ
กีฬาโอลิมปิกฤดู
อ่า ฤดูหนาวด้วยปกติผมจำปีคศไม่ค่อยได้
ฤดูหนาว เผอิญนอนอร์เวย์พี่ชิปเขาได้เป็นเจ้าภาพ
แต่มันเออ ใช่และอย่างหนึ่งคือเกิดก่อนผมสิบปีเพื่อไง
น่ที่นี่
<laughs> ก็เลยจำแม่น
<laughs> วันนี้ไม่ไม่ไม่ต้องบอกอายุเลยนะครับ
หนึ่งเก้าหกสองตอนนี้หนึ่งเก้าห้าสอง
ครับ
แล้วก็บอกเป็นอะไรนะเป็นสกีจัมป์เหรอ
สกีจัมป์
ใช่ฮะ ski jump
ครับ
ความยาวนี่เขาบอกว่าเกือบร้อยเมตรนะ
โอ้โห
ความชันนะฮะแล้วก็เห็นเขาบอกก็สร้างมาเป็นสกีที่ทำด้วยเหล็กกล้า
ใช่ครับ ครับ
แห่งแรกของโลกเลย
ครับ
ที่นี่ฮะ
โอ้ที่นี่นะฮะน่าสนใจมาก
ตัวโครงสร้างของแท่นสกีนะ
ครับ อ่า
ครับ
และสกีที่นี่เนี่ยคนนิยมเล่นมากขนาดไหนปกติต้องต้องหน้านี้เท่านั้นเองใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ ช่วงหน้าหนาวฤดู
ครับผม
อ่า
หนาว
จะได้รับความนิยมมาก เพราะว่าถือว่าเป็นกีฬาเหมือนกับกีฬาประจำชาติของคนนอร์เวย์เลย
อ่าเรา ครับ
นะ
โอ
ครับ
้
ครับ
ข้างบนวิชิตเขามี museum ไหมนะ
อ้าวเหรอ
มีสกี museum ด้วย
โอ
ski museum อยู่
้
นะฮะ
นะครับ
ด้านบน
สามารถเข้าชม แล้วก็จุดหนึ่งที่คุณโต๊ะเขาลาท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะหรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถขึ้นไปข้างบนได้ด้วย
อ่า ครับ
ลิฟต์
อ่า มีลิฟต์ขึ้นไปข้างบนด้วย
ครับ
โอ้เหรอ
สูงมาก ครับผม
ขอให้เล่นไหม
คือเขาเขามีจำหน่ายตั๋ว
จำหน่ายตั๋ว ใช
อ๋อ
นะค่รับซึ่งเอ่อลิฟต์ตัวเนี้ยเขาจะพาไปสุดตัว
ครับ อ่า
อืม
ของยอดของตัว
อืมอืม ครับ
ski jump
อ่าสเก็ตช้ำ
ใช่ใช่
ครับ เราก็จะเห็นวิวยิ่งยิ่งสูงยิ่งหนาว
จุดเริ่มต้นครับ
ยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งเสียวนะ
ใช่ ใช่
ครับ
คุณกุ้งนี่บอกแพ้ความสูงนะ ไอ้เรื่องสูงสูงยิ่งชันนี่เลิกพูดเลย
หน้ามืดเลย
นะฮะเรามาในช่วงที่การที่กำลังมีการแข่งขัน
ครับ ครับ
ครับ
อ่าอย่างนี้ต้องเรียกอะไรฮะคุณคุณโต๊ด
cross country ครับ
เนี่ยที่เราเห็นนะฮะ
cross country
ครับผม คือคือสนาม
อ๋อ ครับ
เขาสร้างติดกัน
อ่า
เป็นแบบของแท่น ski jump แล้วข้างๆก็คือ
ครับ
cross country นะครับ
อืม
โอ
ก็กำลังแข่ง้ขันนะครับ
เห็นคุณโต๊ะเล่าให้ฟังว่าจะมีรูปของพระมหากษัตริย์โอลาฟใช่แล้วก็สุนัขทรงเลี้ยงด้วยนะ
อ่าอ่า นั่นน่ะสิเออว่าจะถามอยู่พอดี อ่า
พระเจ้าโอลาฟที่ห้า
อ่า ที่ห้า
ทำไมต้องเป็นโอลาฟที่ห้าเพราะว่าท่านชอบเรื่อง
เป็นพระมหากษัตริย์
ทรงพระปรีชาสามารถด้านกีฬาด้วยนะฮะ
ครับผม พระมหากษัตริย์
อ๋อ
ลงแข่งด้วย
ที่ พระ
โอ้เหรอ
เออ
พระมหากษัตริย์ของนอร์เวย์ที่ชื่นชอบกีฬาประเภทนี้มาก
เออแล้วก็ส่งมีสุนัขทรงเลี้ยงด้วย
เออ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหแต่ผมสงสารนะฮะสงสารสุนัขทรงเลี้ยงจะหนาวมากขนาดไหน แต่เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเรื่องพูดพูดเรื่องสัตว์นี่นะฮะ
ครับ ครับ
มีอาหารการกินบางอย่าง
อืม
คุณโต๊ดบอกไว้โอ้โหสุดยอด
ครับ
ที่นี่กินกวางเรนเดียร์กันด้วยเหรอ
กิน
ใช่ใช่
รสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง
โอ้โห
โอ้ถ้าส่วนตัวผม
อย่าอย่าให้สัมผัสเลย
เคยเคยแต่ไปยืนดู
ครับ เหรอกวางเรากินอร่อยแน่ๆหายากแล้วเคยไหม
พี่ซุยเคยทานไหมพี่ซุย
ไม่เคยครับ
ไม่ซุย
จีทูต้องจัดให้สัก
แต่มีครับมีมีมี
special
special นะฮะ มานอร์เวย์แล้วต้องมาที่นี่
ครับผม
ไม่ทราบท่านผู้ชมฟังทันไหมครับ <laughs> ลิ้นค้างลิ้นแข็ง
ดู ดูผักพี่ชิปนะครับ
ดูปากชิมทาง <laughs> เราอยู่ที่อุทยานฟร็อกเนอร์
ฟอกเนอร์ครับผม
ฟร็อกเนอร์นี่
พื้นที่ทั้งหมดจะเรียกกันว่าอุทยานฟอกเนอร์
อ๋อ
นะครับ แต่ผลงานผลงานที่
ครับ
แสดงออกมานะครับ เป็นพูดง่ายๆว่าเป็นเหมือนสวนศิลป์กลางแจ้งของคุณวิกแลนด์นะครับ
อ๋อสวนสินสวนสิน นานหรือยังอ่ะคุณนิโคแลนเนี่ย
เอ่อนานนานครับ
อ่า
อยู่ในช่วงประมาณต้นศตวรรษที่สิบเก้า
โอ้เป็นร้อยปีสินะเป็นร้อยปีอ่า
นะครับ ครับผม ซึ่ง
ครับ
เขาก็ใช้ระยะเวลาที่สรรสร้างผลงาน
ห้า
โดยรวมนะครับประมาณสิบปี
สิบปี
ใช่ครับผม
อ๋อมันยากเย็นแสนเข็ญไหม
โอ้โหพี่ชิปแกะทั้ง
สิบปีเนาะ
ผลงานของเขาคือแกะทั้งหินแกรนิตนะครับ
ครับ อ่า
แล้วก็เป็นโลหะสำริด
รูปปั้นสำริด
นะครับรูป
อ่า
ที่เราเห็นเนี่ย
โอ้
ครับผม
ที่เราเห็นนี่คือรูปปั้นสำริดใช่ไหมครับ
โหแต่ว่า
รูปปั้นโซนโซนนี้เป็นเรียกว่าโซนที่ที่สองนะครับ
ลี อ่า อ่า
โซนแรกตั้งแต่ประตู
ครับ
นะครับ จนมาถึงสะพานนะครับ
อ๋อ
โซนนี้จะเป็นโซนที่สองคือเป็นเป็นส่วนของสะพานนะครับ ก่อนที่จะมุ่งไปหาเสาโมโนลิธ
โอ้ก่อนที่ถึงสาวนั่นเราเห็นเด็กคนนั้นน่ะ
อันนี้เป็น
มือมือไม่เหมือนชาวบ้านมือทองอยู่คนเดียวอ่ะ
ไฮไลท์นะครับไฮไลท์ของ
ฮะ <laughs> มือทองนะคุณกุ้ง
สวนวิกแลนด์เลย
ใช่ครับ
เป็นไฮไลท์เหรอฮะ
นะครับ ใช่ครับคือคนที่มาเที่ยวที่
อืม
สวนวิกแลนด์แห่งนี้นะครับ
ครับ
หรืออุทยานฟอกเนอร์เนี่ยต้องไปถ่ายรูปกับ Angry Boy
เราลองกันไหมพี่ชิป
นะครับ
Angry Bird Angry Boy บอย
Angry Boy
บอย
Angry Boy
เด็กโกรธนะ
Thank you boy
เด็กโกรธนะครับผม
สีหน้าท่าทาง โอ้โหคนจับกันจนมือสีทองเลยคุณกุ้ง
นักท่องเที่ยวนะฮะ
หุ่น Angry Boy ตัวนี้ครับเคยโดนขโมยครับ
ครับ อืม อ๋อเหรอ
ขโมยไป
อืม
ครับ
ขโมยไปทั้งตัวเลยนะครับพี่ชิป
อ๋อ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 
นะครับ แล้วทีนี้ทางตำรวจนอร์เวย์เนี่ยเขาไปเจอไปตามเจอมาแต่ว่าข้อมือครับถูกตัดไป
ครับ โอ
อ่านะครับ
้
เขาเลยทำมาใหม่นะครับสีข้อมือที่ทำมาใหม่เนี่ยเลยไม่เหมือนตัวเดิม
ยังเชื่อมอยู่ อ๋อ ครับ อ๋อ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 เข้าใจได้
นะครับ ทีนี้คนที่มาพอรู้ประวัติตัวนี้ครับเขาก็สงสารมาคอยลูบมาคอย
อ๋อมาคอยปลอบใจปลอบใจ
เอ่อแกล้ง <laughs> ใช
อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง
่ ครับอย่าร้องนะครับ
เอ๊ะแต่ตอนมี Angry Girl อยู่เปล่า Happy Girl Happy Girl Happy แถวสแกนดิเนเวียเนี่ยคุณต้นบอกนะ
คู่กัน นะ แต่ ครับ
โดยเฉพาะเดนมาร์กเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาบอกผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงผู้หญิง
ครับ
ผู้ชายผู้ชายแต่งงานกันได้
สามารถจดทะเบียนสมรสกันได้นะครับคือค่อนข้างค่อนข้างที่จะให้อิสระมากนะครับในกลุ่มของสแกนดิเนเวีย
อ่า ความเท่าเทียม ครับ อ๋อ ไม่เคยมีใครจับเลยลูก <laughs> ตัวเท่ากันนะ
ใช่ฮะ
แต่โดนขโมยไปตัวเดียวเหรอฮะ
ใช่ครับ
น่าจะทำมาคู่กันอ่ะผมว่า
ดูสิเป็นตัวเล็กด้วยนะคือถ้าเราดูผิวเผิน
อืม
ถ้าคิดแบบคนที่มองผิวเผินนะโอ้แต่ผู้หญิงผู้ชายเป็นเจตนาของคุณวิก
ครับ
วิกแลนด์นะครับที่
แลนด์เปล่า นะ ครับ
เขาพยายามสื่อความหมายออกมานะครับอ่านะครับ
ครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะ
แต่ว่า
ครับ
ความหมายของเขาครับเขาเขียนไว้ในพินัยกรรมด้วยนะพี่ชิป
มีพินัยกรรมเลยเหรอ
ใช่ครับว่าผลงานของเขาเนี่ย
โอ้โห ครับ
แสดงออกถึงอะไรมีความหมายมีความหมายว่ายังไงนะครับแต่ว่าตั้งอีกหกสิบกว่าปี
หลังจากเขียนพินัยกรรมแล้วหกสิบปีถึงรู้ว่า
นับจากตอนนี้เหลืออีกประมาณหกสิบกว่าปีนะครับถึงจะเปิดพินัยกรรมของเขา
เหรอ โอ้โห สรุปว่าคือตัวนี้ยังไม่เปิด
ยัง
ยังอีกเหรอ
ยังครับ
โอ้โหลึกลับปริศนาลี้ลับมาก
อ่าใช่ครับแต่ว่าถ้าคนไทยมาดูครับพอจะพอจะเดาได้
ครับ อ่า พอจะเดาได้ว่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
นะครับ ว่า เกี่ยวกับวัฏฏะชีวิต นะครับวงล้อชีวิตวัฏฏะสงสาร
อ๋อ วัฏสงสารการเวียนว่ายตายเกิด
ใช่ ครับการเวียนว่ายตายเกิดตั้งแต่เด็กนะครับจนแก่เฒ่าแล้วก็เคยเกิดมาเนี่ยไม่ได้มีเสื้อผ้าอาภรณ์อะไร
เนาะ ครับ อ๋อ
นะครับ
ความรักความผูกพัน
ตายไปก็ใช่ครับตายไปก็ไม่ได้เอาอะไรติดตัวไปด้วย
อย่าไปมองว่าเป็นเรื่องของการกอดรัดฟัดเหวี่ยงอย่างเดียวนะไม่ใช่นะเป็นความอะไรนะผูกพันระหว่างพ่อแม่ลูกนะฮะ
อ่า พ่อแม่ลูกครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเราพอที่เสาโมโนเหล็กน่าจะเห็นภาพ ลึกซึ้งยิ่งกว่านี้อีกนะ
ใช่ใช่ครับ
ไม่รู้กี่คนต่อกี่คนนะ
การดิ้นรนของชีวิต
หลายคนเกลียวขึ้นไป
อ่าเป็นเกลียวชีวิตเลยนะ
ใช่
ครับผม
โอ้น่าสนใจมากครับ
ครับ
ลองไปดูกันสักครั้ง โลกใบเดิมมีความหลัง ออกเดินทางกันอีกครั้งมากกว่าเที่ยว
Dream Destination Tour นำท่านชมฟุตบอลคอนเฟเดเรชั่นคัพระหว่างทีมชาติรัสเซียพบทีมชาติโปรตุเกสในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พาทุกท่านสัมผัสประเทศรัสเซีย มอสโก พระราชวังเครมลิน จัตุรัสแดง ชมละครสัตว์อันเลื่องชื่อ ทั้งหมดนี้ในราคาเพียง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สนใจติดต่อสอบถาม Dream Destination Tour ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด ถึง ห้า เก้า
ลองไปดูกันสักครั้ง โลกใบเดิมมีความหลัง ออกเดินทางกันอีกครั้งมากกว่าเที่ยว มากกว่าเที่ยว มากกว่าเที่ยว ฮ่าฮ่า โอ้
สนับสนุนโดย Dream Destination Tour สายการบินเอมิเรตส์ ท่านผู้ชมครับรายการมากกว่าเที่ยวเที่ยวนอร์เวย์ครบเกือบหนึ่งสัปดาห์เต็มๆ
ใช่ครับ
ไปจุดที่น่าจะไปไปจุดที่คนจะไม่ค่อยไป
ครับ
ว่าทาง Dream Destination
ครับ
ครับ
ทาง จี ทู Travel แล้วก็ทางสายการบินเอมิเรตส์
เอมิเรต
เอมิเรตครับ
จัดให้ไปนะครับเพราะว่าตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องถือว่าได้หลายบรรยากาศทั้งหนาวเหน็บทั้งหิมะตกทั้งวันทั้งคืน
อืม ใช่ครับ
พายุหิมะบนทางด่วน
แดดออก
<laughs> มีหมดนะครับ
ครับ
ครับ
ไปฟยอดก็ไปนะฮะแล้วก็ไปเบอร์เกนเมืองที่สวยงาม
ใช่ล่องเรือ ใช่
เอาวันนี้มีเสียงระฆังโอ้โหบรรยากาศคลาสสิกส่งท้ายการท่องเที่ยวนอร์เวย์ยอดเยี่ยมมาก
โอ้โฮ ใช่ครับ
ครับ
และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าจุดนี้เป็นจุดอะไรคุณตรง
Nobel Peace Center
โนเบลครับ
Nobel Peace Center คือศูนย์กลางรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ
ใช่ สันติภาพ
พูดถึงโนเบลเนี่ยคุณโต๊ดทำการบ้านมาดีมาก
ใช่
คนละเอียดมาเป็นไงครับทำไมต้องชื่อโนเบลอ่า
เล่าให้ฟังอะฮะท่านผู้ชม
ครับ
อ่า
ครับ
ก็รางวัลโนเบลนะครับตั้งชื่อคนที่ทำพินัยกรรม
อ่า พินัยกรรม
ไว้ให้เลยนะครับก็คือมิสเตอร์อัลเฟรดโนเบล
เหรอฮะ อ่า อัลเฟรดโนเบล
ใช่ครับเราก็เลย
อืม
ครับ
เรียกรางวัลนี้ว่ารางวัลโนเบล
ได้ข่าวว่าเขาบอกว่าอัลเฟรดโนเบลเป็นคนคิดค้นระเบิดไดนาไมต์นะฮะก็
ไดนาไมต์ใช่ครับ
ใช่
ถือว่าเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมในช่วงนั้นเลยนะ
ครับ
ใช่ครับ
คือใช้ในทางที่เป็นประโยชน์ก็เยอะ
เป็นประโยชน์เยอะ
ต้อง
แต่ว่าพอรู้สึกว่ามันเริ่มเอาไปใช้ในทางที่ผิด
สองด้าน
ใช่ครับ
ครับ
แกก็เลยเสียใจ
คุณโนเบลก็เลยเหมือนเหมือนรู้สึกว่าสิ่งที่เขาคิดค้นขึ้นมาครับ
ครับ อ่า
มันเป็นโทษ
เป็นโทษ
ต่อมวลมนุษยชาติ
ครับ
นะครับเขาก็เลยเอ่อเขียนพินัยกรรม
อ่า
นะครับว่าทรัพย์สมบัติของเขามรดกของเขาที่มีเนี่ยซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นมันเป็นหลักร้อยล้านมาร้อยล้าน้บาทนะครับ
มหาศาล โอ
ครับ
ร้อยล้านบาท
ครับ อืม
ซึ่งในในประมาณต้นศตวรรษที่ยี่สิบเนี่ยถือว่าเยอะ
อ่า
เยอะ
นะครับ
เยอะมากนะสมัยนั้น
มากเยอะมากครับ
ครับ เขาก็เลยเขียนพินัยกรรมว่ามรดกของเขาเนี่ย
ครับ อืม
ให้ทางสวีเดนคุณโนเบลเป็นชาวสวีเดน
อ๋อสวีเดนนะ
นะครับ ให้ทางการสวีเดนนะครับ
ครับครับ
นำเงินรางวัลตรงนี้ครับหนึ่งปีเนี่ยไปมอบให้คนที่ทำประโยชน์ให้
อ่า
อ๋อ
กับมวล
คุณงามความดี
ตอนนี้เห็นว่ามีห้าสาขาใช่ไหม
มนุษยชาติ ห้าสาขา
ใช่
มีฟิสิกส์เคมีการแพทย์
ครับ การแพทย์วรรณกรรม
วรรณกรรมแล้วก็สันติภาพ
สันติภาพที่นี่
ที่นี่
มอบสันติภาพ
ที่เดียวเลย
ใช่ครับที่ oslo
อ่าอีกสี่โรงพยาบาลไปพบที่
สตอกโฮล์ม
สต็อกโฮล์มสวีเดน
ครับบ้านเกิด
ใช่
โอ
ของคุณ
้
โนเบล
ของคุณโนเบลของคุณ
ครับ
ใช่ครับ
อัลเฟรดโนเบลนะ
อัลเฟรดโนเบล
อัลเฟรด
โอ้โหวันนี้เรามีโอกาสมาดูนี่เลยฮะเขาจะเขียนคำว่า broad minded นะฮะ hope แล้วก็
ครับ
commitment นะครับก็คือเรื่องของการเปิดกว้างเรื่องของความหวังเรื่องของพันธสัญญา
ครับ อืม
คือสิ่งที่คุณโนเบลเขาทำไว้คือนอกจากการได้รับการยอมรับว่าคุณมีชื่อที่ได้รับแล้วครับนอกจากเกียรติบัตรเกียรติคุณต่างๆแล้วก็คือเงินรางวัลเนี่ยครับใช่เป็นหลักล้านเลยนะครับ
อ่า ครับ อืม เงินรางวัลเป็นล้านบาทนะ ใช่ใช่ใช่
อืม
ที่ที่ที่
ครับ
คนที่ได้รับเลือกได้
อ่าอ่าคุณกุ้งพบมาที่บ่อยแล้วตรง
นะครับผม
ครับ
นี้คือจุดเด่นอีกจุดหนึ่งใช่ไหมเขาเรียกว่าศาลาศาลาว่าการ
อันนี้คือ City Hall หรือว่าศาลาว่าการเมือง
อ่าของ oslo เลยนะฮะ
oslo ใช่ นอร์เวย์
ถ้าเทียบกับกรุงเทพคือศาลาว่าการกทม
กทม
ใช่จวนผู้ว่า
สำคัญยังไงคุณคุณทศ
ครับ
คือ เอ่อจริงๆแล้วเป็นปัจจุบันก็ใช้ทำการอยู่เป็นที่ทำงานของหน่วยงานของ oslo
อ่า ครับ อืม อ่า
นะครับ ทางราชการนะครับแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คจุดหนึ่งนะครับของประชาชนชาว
ครับ อ่า
oslo แล้วก็ชาวนอร์เวย์เลย คือสมมติว่าอยากจะแสดงออกอะไรนะครับเอ่อหรืออยากจะมาฉลองอะไร
อ๋อ ครับ เสรีภาพเต็มที่เลย
อยู่ข้างหน้าศาลาว่าการได้เลยนะครับ
อ่า มีลานเห็นเขาบอกว่าเวลามอบรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพเนี่ย
ครับ
ตรงวันที่สิบพฤศจิกาทุกปีใช่ไหมเออสิบธันวาคม
ถ้า จริงๆสิบธันวาครับ
อ่าสิบธันวามอบ
แต่ว่าถ้าสันติสาขาสันติภาพนะครับต้องมารับที่
ประกาศ อ่า
oslo
อ่า
ที่ City Hall ที่นี่ครับ
ที่นี่เลย
ใช่ครับในวันที่สิบพฤศจิกายน
อ่าใช่เพราะฉะนั้น
รับก่อนหนึ่งเดือน
ล่วงหน้าหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนเลยนะ
อ่าแล้วลงก่อนหนึ่งเดือน
เขาบอกว่าโอ้โหมีการเตรียมการมีการต้องเป็นแขกพิเศษ only เท่านั้นฮะ
โอ้โหเท่านั้นครับต้องได้รับบัตรเชิญของเอ่อหน่วยงานโนเบลนี้ใช่ครับผม
ต้องรับบัตรเชิญเท่านั้นนะ อ่า โนเบลนี่เลยแต่ว่าเขาจะให้สิทธิพิเศษกับบรรดานักศึกษาของสวิตของนอร์เวย์โดยเฉพาะ
นอร์เวย์
ครับผม
อ่า
อ่า
เพราะเขาบอกว่านักศึกษาเป็นคนที่ เป็นอนาคตของชาติ
อนาคตของชาติใช่ครับ
อ่าจะมีการฝึกซ้อมอย่างดีวิธีการไม่ใช่ว่าใครเข้าไปก็ได้นะฮะ
ไม่ <laughs> ใช่ครับ
ทุกอย่างเนียบเก็บรายละเอียดมากนะฮะอันนี้เป็นขั้นตอนรายละเอียดนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาที่ศูนย์กลางโนเบลสาขาสันติภาพนะครับ
ใช่
ครับ
ใกล้ๆกันนี่เป็นอะไรฮะคุณกุ้ง
เป็นท่าเรือฮะ
เป็นท่าเรือเพราะคุณกุ้งเคยผ่านไปหลายครั้งแล้ว
มาแล้ว
มีเรือบรรทุกอ่าเรือเรือสำราญ
ครับผม
ใช่เรือสำราญ
ที่เขาเรียกว่าอะไรฮะ
ดี เอฟ
ดี
เอฟ ดี เอส
เอฟดี
ดีเอส
เอส
ครับ
ใช่ครับ
นะถ้าท่านคิดว่าเอ๊ะเรือลำนี้มัน มันสะดวกสบายอย่างไร
จริง
ต้องไปเปิดดูเลย
ใช่จริงๆเรามาอย่างที่เรียนท่านผู้ชมนะฮะเรามากับทางอ่ามากกว่าเที่ยวเนี่ย
ครับ อ่า ใช่
นะก่อนหน้านี้นะฮะเราล่องเรือจากทางด้านของที่
อ่า ครับ
oslo เนี่ยไปที่โคเปนเฮเกน
โอ้
ใช่ครับเนี่ยฮะเราออกจากท่าเรือบริเวณนี้ครับ
อ่า ดี เอฟดีเอสอ่าเป็นเรือสำราญขนาดบรรจุต้อง
ยังเยื้องไปหน่อยใช่ครับ
สามพัน กว่าคนนะฮะ
ประมาณสามพันสอง
ใช่
ส่วนราคาค่าโดยสารนี่จะแพงจะถูกต้องถามคุณซื้อเขา
ร้อยคน ใช่ครับ
ถ้าช่วงหน้าหนาวถูกหน่อยใช่ไหม
ถูกครับช่วงหน้าหนาวไม่แพง
อ่า ถ้าหน้าร้อนล่ะ
หน้าร้อนก็จะแพงเท่าตัวหนึ่งครับ
อ่า
ครับ
มีบรรยากาศเนี่ยมีทั้งคาสิโนนะครับมีทั้งหัวอาหารชั้นดีแล้วแต่
ใช่ครับ
ซินิมา
ท่านเลือกอ่าจะดูหนังจะเล่นอะไรเช่นมีหมดนะครับ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นหากท่านอยากจะมาเที่ยวนอร์เวย์แบบให้จุใจ
ครับ
อาทิตย์เดียวไม่พอแน่ๆเพราะว่าขนาดมากกว่าเที่ยวยังต้องมาต้องหลายครั้งแล้ว
ใช่
ครับ
<laughs> นะครับ
ยังเก็บไม่หมดนะพี่เรายังเหลือ
จะกินได้หมด
North Cape นะ
อ่า ไม่เก็บอีก
โอเค
เหนือเส้น Arctic Circle ขึ้นไปเนี่ยยังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกเยอะนะ
อ่า บรรดาลูกทัวร์ที่มากับ Dream Destination เนี่ยนะฮะ
ครับ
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 ทุกคนดีใจมากนะ
อืมใช่
แล้วก็พูดราคาไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่า
ใช่ครับพิเศษมาก
เขาเรียกว่าคุณภาพคับแก้วมากนะครับก็เป็นที่ชื่นชอบของบรรดาคนที่มาเที่ยวกับ
ใช่ครับ
Dream Destination
ครับ
อันนี้ไม่ใช่เสแสร้งแกล้งโฆษณานะครับแต่ว่าก็ลองถามดูสอบถามดูได้นะครับกับ
ครับ
Dream Destination กับผลงานของ จี ทู ของ Emirates นี่ก็ถือว่าสุดยอดเป็นพันธมิตรกันมาตลอดนะครับวันนี้รายการมากกว่าเที่ยวขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามรายการของเรามา
ครับ
ก็เกือบ สาม ปีแล้วนะครับ
ได้
ถ้าหากว่าท่านอยากจะดูรายการย้อนหลังแม้แต่เรื่องของสแกนดิเนเวียเองไม่ยากเลยไปยังไง
ง่ายๆใช่ ทุกวันนี้ยิ่ง
ครับ
นะฮะสังคมนะฮะโซเชียลก็ตามออนไลน์เนี่ยง่ายมากเลยนะทุกท่านฮะเข้าไปที่
ออนไลน์ อ่า ครับครับ
YouTube นะฮะพิมพ์คำว่ามากกว่าเที่ยว
ครับ อ่า
ท่านจะเห็นนะฮะเทปต่างๆที่เราทำมาร่วมมาสามปี
เกือบสามปีแล้ว
นะฮะ
ครับ
เยอะแยะมากมาย
อ่ามีคุณกุ้งเป็นเอกตลอดกาล
ครับผม
<laughs> พิธีกร
ครับ
อ่า
พิธีกรหลักเลย
อ่าหลักเลยหล่อมาก <laughs> ไม่ใช่แค่จากทาง YouTube นะฮะทุกวันทาง
ครับ
Facebook
อ่า
อ่านี่ก็เป็นเน็ตไอดอลคนหนึ่งนะฮะ
อ๋อ
ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับ Dream Destination วีอาร์
ครับ
วัน จะไปไหนมาไหนเนี่ย
ครับ
ติดตามคุณกุ้งคุณโต๊ดมีตลอดนะครับเพราะว่ารายการท่านผู้ชม
ครับ
ถี่ยิบนะครับ
ครับ
ครับ
เรียกว่าไม่ไม่ผิดหวังนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือพันธมิตรของรายการมากกว่าเที่ยวนะครับวันนี้ทีมงานของเราลาไปก่อนนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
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 คุณผู้ชมท่านใดที่อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและภูเก็ตมีงานมหกรรมสินค้า โอท็อป และ เอส เอ็ม อี จากจังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งจัดโดยกระทรวงพาณิชย์ที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัล ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า และ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ สัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วครับ พบกันใหม่สวัสดีครับ
มากกว่าเที่ยว ฮ่าฮ่า โอ้ มากกว่าเที่ยว